Hollywood Game Night Thailand
นั่นไม่ใช่อาจารย์ยิ่งศักดิ์หรอกอาจารย์ยิ่งศักดิ์หรอก
ไม่ใช่ เป็นน้องสาวค่ะ นี่มันฝูงไฮยีน่านี่มันฝูงไฮยีน่า
พร้อมภาพมาใครกับใคร
แอปณัฐพรแอปณัฐพร กายายาจนพดาอะไรวะกายายาจนพดาอะไรวะ
ทำให้ฉันรู้สึก
นี่มันตอน18 18อีกครั้ง18อีกครั้ง18อีกครั้ง
ไม่ใช่เลข18
ปาร์ตี้สุดฮามาแล้วจ้า สนุกสนานไปพร้อมกับเหล่าซุปตาร์ทั่วฟ้าเมืองไทย ที่ขนเสียงหัวเราะมาให้พวกคุณใน Hollywood Game Night Thailand วันนี้สนุกสนานแน่นอน เพราะเรายกตำนานวงการเพลงเอามาไว้ที่นี่ แก๊งนักร้อง 90 จาก RS ปะทะแก๊งนักร้อง 90 จากแกรมมี่ มาให้กำลังใจพวกเขาไปพร้อมกัน ว่าจะพาหัวหน้าทีมจากทางบ้าน เข้าไปชิงแจ็คพอตที่มีมูลค่าเงินสูงสุดถึง 100,000 บาทในครั้งนี้ได้หรือไม่ พร้อมแล้วอย่ารอช้าไปพบกับความฮากันได้เลย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีทุกคนนะครับ นั่งตามสบายเลยครับคิดว่าเป็นบ้านตัวเองเพราะนี่คือเกมโชว์ที่สุดหรรษาดูจากการแต่งตัวก็รู้แล้ว Hollywood Game Night Thailand ความไม่ธรรมดาจะเกิดขึ้นเวลานี้ครับ 6:20 น.ทางช่อง 3 HD ของเราทุกวันอาทิตย์เลยนะคือเดือนนี้เป็นเดือนแห่งภาพยนตร์เพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวกันได้เลยนะครับอันนี้ เสียงเพลงในยุคนั้นยุค 90 ต้องมารวมกันตรงนี้มาแล้วปะทะกันให้เห็นไปเลยนะครับคุณหน้าคุณตาอยู่แล้วนักร้อง RS ปะทะนักร้องแกรมมี่
นั่นไม่ใช่อาจารย์ยิ่งศักดิ์หรอกอาจารย์ยิ่งศักดิ์หรอก
ไม่ใช่ เป็นน้องสาวค่ะ ตายสิเวลายิงอ่ะ
ไม้แรกก็เอาแล้ว
ไม้โอ้โหแทนที่จะให้น้องๆทุกคนเขารักกันไม่แทงก่อนเลย ดีแต่อยากร้องอยากเต้นวงที่ดีที่สุดอยู่กับเราตรงนี้แล้วซีสมาย ขอต้อนรับทีมแรกเลยนะครับฝั่งนี้นะครับคุณทัชณตะกั่วทุ่งคุณ parnthanaporn และคุณ nook_suttida หัวหน้าทีมของเขาคือคุณรุตนั่นเอง ไม่ได้เจอกันนาน ทำอาชีพอะไรครับ
เป็นครูสอนดนตรีสากลครับ
อุ้ยตะกี้หน้าไม่ตรงกันนะโอ้โหทึ่ง เป็นครูสอนดนตรีสากลครับ เฮ้ยคุณต้องแบดบอยหน่อยดิมาเป็นครูสอนอะไรเครื่องดนตรีอะไรครับ
เครื่องเป่าครับแซกโซโฟนครับ
เครื่องเป่าแซกโซโฟนอย่างเดียวเลย
ครับผม อย่างเดียวครับ
100,000 บาทเอาไปทำอะไรดีครับ
คือผมจะบอกกับพี่ๆทุกคนนะที่นี้เลยนะครับว่าผมอ่ะมีปณิธานแน่วแน่ครับผมจะยกให้เมียหมดเลยครับ
อันนี้อยู่เป็น เขาพูดออกทีวียกให้เมียหมดเลยคราวนี้วีซ่าผ่านนาน
ไม่แต่เวลาเบิกยากมากครับ
แน่นอนอ่ะ ทีมต่อไปทีมสองของเราครับพี่แชมป์พี่ไทยและพี่ปูแบล็คเฮด ขอบคุณมากที่มาเทปเราสนุกแน่นอนพอสามคนนี้รวมกันนะครับและ
ทำไมคะทำไมคะเพราะอะไรคะ
เขาแบบเรียกได้ว่าเหมือนจับปูใส่กระด้งเลยเขาอยากเล่นอะไรเขาเล่นเลยเขาไม่สนใจแต่ว่าสนุกแน่นอนนะฮะและหัวหน้าทีมเขาคุณแอมครับสวัสดีครับ คุณแอมทำอาชีพอะไรอ่ะ
เป็นนักศึกษาค่ะ
ยังเรียนอยู่
ใช่ค่ะ
ปีไหนละ
ปี 3ค่ะ
ปี3แล้วแล้วถ้าจบไปเราจะไปเป็นอะไร
อ๋อ
โอ้ไม่จบดู
เดี๋ยวนี่
ขอคิดแป๊บนึง
ขอคิดแป๊บนึงอีกปีนึง
คำถามก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายมันเหมือนแบบว่าน่าจะตั้งใจไว้ตั้งแต่ปี1ปี2แล้วอะพอปี3ปุ๊บถ้าจบไปทำอะไรโอ้ไม่จบสิ เรียนอะไรอยู่
เศรษฐศาสตร์ค่ะคณะเศรษฐศาสตร์
โอ้โห
คุณ
นี่เนี่ย
อะไรภาษาอังกฤษคือ economy เหรอ
Yes
โอ้โห yes ด้วย
ต้องจบแล้วล่ะ
ใช่ป่ะ
ต้องจบแล้วล่ะพี่อะต้องจบแล้วล่ะเพราะเขาเศรษฐศาสตร์
ต้องจบแล้วล่ะ พี่ต้องจบตรงนี้แล้วล่ะพี่เล่นต่อไม่ได้แล้วเจอน้องฉลาดอ่ะ100,000
ใช่พี่
บาทจะเอาไปทำอะไรดีครับ
เป็นทุนการศึกษาแล้วก็แบ่งให้พ่อให้แม่ค่ะ
โอ้ครึ่งครึ่งเหรอ
ให้คนละพันให้คนละพันก็พอ
เป็น
เศรษฐศาสตร์
นักเศรษฐศาสตร์ที่ดีมาก
เศรษฐศาสตร์จริงๆ
เป็นทุนการศึกษาให้พ่อให้แม่เหรอครับ
นะครับอ่ะวันนี้นะครับขอต้อนรับน้องใหม่ที่ยังไม่เคยมาปาร์ตี้กับเราคุณปานและคุณนุกนะฮะ
เฮ้ยจริงป่ะไม่เคยมาเลยเหรอ
สองท่านนี้ วันนี้คุณคือดวงดาว
ไม่แล้วพี่มาให้ปานมาเนียแล้วเจออย่างเงี้ย
มันต้องมี
นี่มันฝูงไฮยีน่านี่มันฝูงไฮยีน่า
คุณ
เตรียมปืนมายิงเลยอ่ะ
อันเนี้ยดูดีเหมือนแบบว่า มาจากบริษัทบ้านกรองน้ำหรืออะไรสักอย่าง
ขายเครื่องกรองน้ำ
เขา Men in Black Men in Black มาวันนี้นะครับวันนี้แข่งกันทั้งหมด5เกมด้วยกันนะครับหัวหน้าทีมไหนที่ชนะนะครับกลับบ้านพร้อมเงิน 100,000 บาท เริ่มกันเลยครับอันนี้ให้คุณผู้ชมได้เห็นกันนะครับไม่เข้าใครออกใครครับเกมนี้ชื่อว่าซุป'ตาร์หน้าสลับ ผมจะให้ดูตัวอย่างก่อนผมจะขึ้นหน้า ของดาราสองคนแต่เขาสลับหน้ากันอยู่ถ้าคุณเดาถูกคุณรู้คุณกดแล้วตอบมาว่าใครกับใคร ถ้าคุณยังไม่รู้อีกผมจะมีคำใบ้ให้อ่ะมาดูตัวอย่างสองคนนี้คือใครซุป'ตาร์หน้าสลับมา
อะไรวะเสนาหอย
หน้าหอย
เสนาหอยวิลลี่
เสนาหอยกับหอยกับใครวะ
พี่วิลลี่ไง
หอยกับใครพี่วิลลี่
พี่วิลลี่เหรอ
อ่ะ
วิลลี่หน้าหอยอย่างเงี้ยเหรอ
วิลลี่หน้าอ่ะเดี๋ยวตอบอย่างนี้ได้นะวิลลี่หน้าหอย นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณยังไม่รู้ผมก็จะมีคำใบ้ให้ตัวอย่างคำใบ้คือสูงเตี้ย ทั้งคู่ทั้งคู่ อ๋อ อันนี้รู้เลยป่ะ
ชัดเจน รู้เลย
อันนี้รู้เลยถ้าตอบถูกปุ๊บเฉลยภาพจะออกมาเป็นอย่างนี้ฮะอ้าวเฉลยแรปสองคนนะครับผมจะเชิญมาทีละคู่นะฮะพร้อมหรือยังครับ
รู้เลย
ครับ
พร้อมแล้วคู่แรกนะครับคุณทัศน์ครับพี่แช่มฮะสองคนมาเจอกัน
พี่แชมไป
รู้ปุ๊บกดแล้วตอบมาสองคนคือใครบ้างพร้อมนะครับสองท่านนี้คือใครใครรู้แล้วกดเลยมา กดแล้วครับคุณทัศน์สองคนมีใครบ้าง
กดเลย เต๋า
คุณเต๋าสมชาย
พี่เต๋า
เต๋าสมชายกับ
ปาโมด
ปาโมด
ใช่ไหมปาโมดแสงสอน
ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ปาโมดแสงสอนเต๋าสมชายคนหนึ่ง
ใครวะ เต๋าสมชายคนหนึ่งแน่ๆพี่ตูน
เต๋าสมชายกับใครเร็วเดี๋ยวหมดเวลา
ตูนบอดี้สแลม
เต๋าสมชายกับตูนบอดี้สแลมใช่ไหมกรรมการ
ใช่ไหม
ยังไม่ใช่ครับคุณมีโอกาสตอบ
นั่น
ผู้หญิงนั่นน่ะ
มีใครกับใคร
ผู้หญิงอะไอ้ว่าผู้หญิงมันใครอะ
เต๋าสมชายกับใครวะ
เต๋า
เต๋ากับใคร
ดีเจนุ้ย
เต๋ากับดีเจนุ้ย
ผู้หญิงนะ
เต๋ากับดีเจนุ้ยใช่เปล่า
ใช่ป่ะ
ดีเจนุ้ยผู้ชาย
เฮ้ยถูก
เฮ้ยได้ไงวะ โอ้
พอสลับเฉลยออกมาหน้าใช่คนก็นึกว่าผู้หญิงทำไมสวยนะอันนี้เต๋าสมชาย
ผมยังได้แบบงงๆอยู่เลยเนี่ย
เต๋าสมชายกับดีเจนุ้ยนะครับฝั่งนี้ได้คะแนนกลับที่ได้เลย เอาล่ะ ถึงเวลาแล้วครับ น้องใหม่เพิ่งจะมาปาร์ตี้กับเราเพราะฉะนั้นต้องจับคู่แบบนี้คุณปานครับเจอคุณไทยธนาวุฒิครับ
ค่ะ ค่ะ ได้สิคะ
ดี
นี่
ไง
พี่ไทย
ครับ
เรือประมงออกกี่โมงอ่ะเรือประมงออกกี่โมงอ่ะ ตลอดพร้อมภาพมาใครกับใคร
ใคร
หนึ่ง
กดแล้วฮะคุณปาน
อ้าวเหรอมาริโอมาริโอ
มาริโอกับใครอ่ะ
ใครวะผู้หญิงอ่ะ
ต้องตอบได้สองคนน่ะ
เดี๋ยวนะ
ใคร
ใครวะผู้
ตาใครวะ
เดี๋ยวหมดเวลานะ
หญิงอะ
มาริโอกับใครวะ
หมดเวลาครับคุณปานไม่ได้คุณไทยธนาวุฒิคุณมีโอกาสตอบครับ
ครับ
คุณมีโอกาสตอบเลย
มาทำไมมาริโอ
คุณฟังกระซิบมาหมดยังมีใครกับใคร
กับ
ครับ
คุณจะตอบสองคนนี้มีชื่ออะไรบ้าง
มาริโอเลย
มาริโอแล้วก็อีกคน
ไม่รู้ไม่รู้
ยังไม่รู้
ครับ
อะไรวะ
มั่วไปก่อนสักคนหนึ่งเอ้า
ฟังคำใบ้ เตรียมตัวกดให้ดีนะครับฟังคำใบ้นะ พร้อมแล้วเริ่ม แม่ปีใหม่ นมชมพูสู้ใบแดง
แม่พิมพ์อะไรวะ
อนุ
กับ อะไรวะแอป
ใคร
แอปณัฐพรแอปณัฐพร
แอปอะไรนะแอปอะไรนะ
ทัศออน
ใช่ไหมกรรมการ ถูกต้องเฉลยดูนะ นี่แอปทักษะออนมาริโอเมาเลอร์ได้คะแนนไปขอบคุณครับกับที่ได้ฮะสุดยอดเลย ขอให้ได้ปลาใหญ่นะวันนี้ อ้าวต่อไปครับคุณนุ๊กครับตาคุณแล้วครับเจอกับพี่ปูแบ็คเฮด
ให้
ไม่รู้จักเลย
สองคนนี้คือใครรู้แล้วกดต้องตอบชื่อสองคนนะ
ครับ
ภาพมา
เฮ้ยใครวะ
พี่ปูกดแล้วครับสองคนนี้คือใครบ้าง
มอสกับแต้ว
มอสกับแต้วมอสปฏิภาณกับแต้ว
แมวกับตอส
แต้วณัฐพร
แต้วณัฐพร
ตอบว่ามอสกับแต้วนะ
แต้วครับ
กรรมการใช่ไหมครับ เฮ้ย ฝั่งนี้เอาคะแนนไปเยอะมากเลยอ่ะพวกคุณต้อง
เฮ้ยอะไรเนี่ย
มาถึงเอาคะแนนไปเลยเหรอ
อะไรเนี่ย
ต้องยิงแล้วล่ะ
นี่สายดาราเลยนะเนี่ย
ได้เลยอ่ะเนี่ย
คราวนี้ก็มาถึงหัวหน้าทีมแล้วครับทั้งสองท่าน
โอ้ยสบายหัวหน้าทีมผมสบายมาก
สบายนี่
ตอบให้ทุกคน
สองคนมาเจอกันต้องทำคะแนนแล้วนะฝั่งคุณยังไม่มีเลยอ่ะภาพมา
กดเลย
กดเลย
แอมกดก่อนครับคุณแอม
คุณป๋อณัฐวุฒิกับพี่แอนทองประสมค่ะ
โอ้โห ฉะฉานด้วยท่าทางว่าเศรษฐกิจจะดี กรรมการว่าไงครับ ถูก เอาละเฉลยออกมาใช่จริงๆอย่างที่เขาว่าเลยครับและคะแนนตอนนี้เทไปฝั่งนี้หมดทุกคนเลยเพราะฉะนั้น
เขาหมดเลย
อ่ะเราให้โอกาสแก้ตัวโดยการส่งตัวจี๊ดอ่ะคุณสองคนกลับไปที่แล้วก็เลือกตัวจี๊ดขึ้นมาไม่ใช่ตัวเอง คุณจะเลือกใครครับ มี3คนอุ้ยฝั่งนี้เลือกยากว่ะอันนี้ เลือกใคร
ก็แน่ใจเหรอ
มางั้นเราไปเอง
พิทัศน์มาแล้วให้เขาส่งพิทัศน์แล้วตะกั่วทุ่งมาแล้วคุณเอาไง ใครกล้า
พี่ไทยเลยค่ะพี่ไทย
ไทยธนาวุฒิมาเลยครับพี่ไทย
มีเคลียร์ด้วย ทัดกับไทยเลยเหรอ
ทัดกับไทย โอ้ย พร้อมภาพมา
ตอบเลย
กบทรงสิทธิ์กับอะไรวะ
ยาย่าอุรัสยา
กายายาจนพดาอะไรวะกายายาจนพดาอะไรวะ
กบทรงสิทธิ์กับใคร
อุรัสยา ยาย่าอุรัสยา
กรรมการให้ไหม
ยาอะ ผมต้องตอบใช่ไหม
ตอบไปแล้วกรรมการให้หรือเปล่า
จบแล้ว
และใครวะ
เฉลย
แล้วใครอ่ะยาย่าหยุดอะไรวะ
ยาย่านางเอกช่องแฟนณเดชน์ไง โอ้ยเวลาออกไปหาปลากระพงทีไปนานไง
ผมไม่รู้จักยาย่านี่อะไรเนี่ย
ตัวชี้ข้อที่2ห้ามซ้ำเดิมนะแปลว่าคุณทัศน์ออกมาไม่ได้แล้วพี่ไทยออกมาไม่ได้แล้วฝั่งนี้เลือกใคร
พี่ปาน
พี่ปูเหลือพี่ช่ำ
พี่ช่ำเล่นไหม พี่ช่ำ
มาพี่แช่มพี่แช่มเขาเลือกพี่แช่มครับพี่แช่มเจอพี่ปาน
อย่าทำเอ๋อนะอย่าทำ
พร้อมนะคุณสองคนภาพมาปุ๊บเอาเลยนะ มา กดแล้วครับคุณแช่มกดก่อนเลยฮะ เขารู้แน่นอนมีใครบ้าง
มี
ตักบงกฎกับอนันดาเอเวอรี่แฮม
โอ้โห บอกอย่างนั้นเลยอนันดาเอเวอรี่แฮมเลยเหรอ
ตักบงกฎอนันดาเอเวอรี่แฮมแช่มลำแช่มลำ
ใช่เปล่ากรรมการใช่หรือเปล่า เต็มเต็ม เรียบร้อยจบเกมกระโดดด้วยน่ารักเชียว
กระโดด
แล้ววันนี้เป็นการต้อนรับน้องใหม่ สองคนยังไม่เคยมาปาร์ตี้กับเราคุณก็แบบปูทางต้อนรับเหมือนพรมแดงเลยครับเขานำไปก่อน6-0เก็บเอาไว้ในใจครั้งนี้เราต้องชำระเราอย่าปล่อยผ่านเกมที่2
เติมของหน่อย
เราขออนุญาตพักเติมของเดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียว
เกมซุป'ตาร์หน้าสลับนะคะคือเกมก็คือ ดาราค่ะจะสลับกันอาจจะทำให้สับสนได้กับลูกทีมนะคะคือโดยเฉพาะพี่ไทยอะค่ะคือคิดว่าอุรัสยาเป็นนามสกุลของพี่เขาซึ่งก็เห็นความแบบน่ารักของพี่เขาคือเต็มที่ที่จะเล่นเกมเพื่อพวกเราอย่างมากค่ะสำหรับตอนนี้นะคะคือ มองว่าทีมเราเหมือนจะสู้ไม่ได้แต่ตอนนี้นะคะทีมเราได้ มีคะแนนนำมาแล้วค่ะ6คะแนน ก็ขอบคุณพี่ๆมากๆเลยค่ะที่เต็มที่กับสำหรับเกมนี้